ขอร้องเจ้าหน้าที่เหมือนกันนะคะให้เข้ามาดูกันเป็นเวรยามเลยนะแล้วก็ชุดลาดตระเวนด้วย
ตอน ย่า บัดนี้ดวงวิญญาณของคุณอเล็กเซย์
สอดส่องดูแลค่ะ วัวกับควายที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้
ไปสู่สุคติแล้ว
คือไม่ต้องมีใครหลับเลยนอนเลยไปแล้ว5ตัวแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเมื่อช่วงกลางดึกของวันที่ 14 มิถุนายนที่ผ่านมานี้เอง
ซิมกินอย่าร้องไห้เลยลูก ปู่ไปอยู่กับย่าบนสวรรค์แล้วนะ
วัวกับควายของคุณกิติศักดิ์เราจะเป็นฝีมือของกลุ่ม
พ่อล้มป่วยกะทันหันหลังจากที่แม่เสียไป
ผู้ที่มีการเตรียมการมาอย่างดี อาจจะมีคนในหมู่บ้านเนี่ยร่วมขบวนการด้วย
พวกท่านคงได้พบ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บอกอย่างนี้
กันบนสวรรค์
จากการตรวจสอบก็ไปพบค่ะว่าตอนนี้
แล้ว
ขโมยนี่แหละ
นั่นวิดีโอ
เนื่องจากว่ายากในการตรวจสอบไม่มีหลักฐานนี่วัวตัวนั้นนะคะคือหากสูญหายก็ยากที่จะติดตามเอากลับคืนมาได้
อะไร หรือครับพ่อ วิดีโอถ่ายงานเลี้ยง วันเกิดไว้ก่อนปู่เสียน่ะพ่อจะดูสักหน่อย
แล้วก็ต้องการให้เจ้าหน้าที่เนี่ยจริงจังกับการปราบปรามขบวนการขโมยวัวเปล่านะคะจะไปแจ้งว่าหลักฐานอันนี้ควายของฉันมันก็ไม่มีหลักฐานใช่ไหมคะ
ผมขอดูด้วยครับ สุขสันต์วันเกิดครับปู่ ขอให้ปู่แข็งแรงนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ทุกคนมีความสุขมากนะครับ
หนูแม่ถามหนูว่าคำที่เราค้างเมื่อวานเราได้หรือยัง
ใช่แล้วค่ะ
ใครสอน
ไม่นึกว่าท่านจะเสียในวันรุ่งขึ้น
ฮะ คุณแม่ถามว่าได้หรือยัง
หลังงานเลี้ยงเลย ดูเหมือนคุณปู่จะพูดอะไรออกมาฟังไม่ค่อยได้ยินเลย
ไม่ใช่จ้ะ
ผมคิดถึงคุณปู่จัง
ไข่แดงมีประโยชน์นะคะ
จริงๆร้องไห้อีกแล้ว นั่นอะไรครับ มีอะไรอยู่ข้างหลังคุณปู่นะครับ นั่นสิเหมือนกับเอาอะไรสักอย่าง เอ๊ะเหมือนกำลังเข็นรถเข็นเลยรูปท่าทางแบบนั้น เหมือนตอนที่ย่ากำลังเข็นรถเข็นให้คุณปู่เมื่อก่อนเลยนะครับ รูปร่างท่าทางคล้ายกับแม่เลย ใช่ย่าแน่ๆครับ แม่ปรากฏตัว หรอ เป็นไปไม่ได้ ท่านเสียชีวิตไปแล้วก็ยังกลับมาดูแลพ่อ ถ่ายติดย่าตลอดเลยครับพ่อ วิดีโอนี้ถ่าย แม่ที่เสียไปติดจริงๆเหรอเนี่ย ไหนลองย้อนภาพกลับไปสิ มีอะไรหรอครับ ดูสิพ่อกำลังมองมาที่กล้อง ตอนนั้นไม่ทันสังเกตเลยว่าเกิดอะไรขึ้น ดูเหมือนว่าพ่อ จะพูดอะไร
ใช่
นะคะ ลองเร่งเสียง ให้ดัง ดู นะ ช่วยด้วยซิมกิน ปิ๊บ รายการที่อยู่ ข้างหลังนี่ไม่ใช่ย่านี่ จบแล้วค่ะผีรัสเซีย บ๊ายบาย